สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หก ธันวาคมนะคะ คุณได้ แปด ดาบ เขาได้ สี่ ดาบนะคะ ไพ่ดาบมาทั้ง สอง ใบ คนมีคู่ก่อนนะคะ อาจจะเจอปัญหานะวันนี้นะคะ จะเป็นปัญหาเก่าหรือว่าปัญหาที่เพิ่งเข้ามาเลยก็ได้ แต่ว่ายังหาทางออกไม่ได้ หาทางแก้ไม่ได้ อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรักก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้ แฟนได้สี่ดาบ วันนี้เขาจะไม่ได้ active อะไรนะคะ เฉยๆ ถ้าเกิดโกรธกันอยู่ก็ยังไม่ใช่วันที่คุณสองคนจะมาปรับความเข้าใจนะ ต้องให้เวลาก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้โกรธกันเป็นเรื่องของปัญหาอื่นๆน่ะ ก็คือแฟนก็วันนี้เขาอยากอยู่คนเดียวนะ บางทีก็อาจจะไม่สบายหรือว่าอาจจะเหนื่อยๆนะคะ ก็อดใจรอแล้วกันถ้าอยากพูดคุยอะไรกัน อย่างไรก็ตามในอนาคตเนี่ยมันมีไพ่ definitely yes แล้วก็ retreat อ่ะ คุณสองคนเดี๋ยวได้กลับมาปรับความเข้าใจหรือว่ากลับมาดูแลกันเหมือนเดิมแน่นอนนะคะ ให้เวลากันและกันนะ คนโสดวันนี้นะคะ แปด ดาบก็ไม่ควรที่จะหาคู่นะ เพราะว่าปัญหาของตัวเองก็มีเยอะอยู่แล้วนะคะ หรือไม่ก็ถ้าคุณไปเจอใครเนี่ย คนคนนี้จะสร้างปัญหาให้คุณนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่ได้อยากจะลงหลักปักฐานกับใคร ดังนั้นเนี่ยรอไปก่อนนะคะ คุณได้ไพ่ definitely yes ก็หมายถึงว่าคุณน่ะมีคู่แต่ว่ายังไม่ต้องหาในช่วงนี้ละกันนะคะ รอช่วงเวลาที่มันเหมาะสมกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจักรวาลจะส่งคนที่ใช่มาเองนะ